วันนี้เทศบาลมาตัด นี่ต้นตะแบกนะคะที่อยู่หน้าร้าน คำว่าตะแบกบานแล้วร่วงของแท้ นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะดอกสวยเนาะ แต่มันก็มีเหตุผลนะคะว่า ต้นไม้ใหญ่เนี่ยนะคะมันจะไปค้ำสายไฟทำให้เกิดอันตรายได้เพื่อนๆเห็นไหมคะโหตัดเยอะด้วยนี่นะคะต้นตะแบกต้นนี้นะ10 กว่าปีแล้วนะคะณตอนนี้นะคะน่าจะ15 ปีแต่ก่อนที่ นะคะก่อนที่เจ๊จะมาอยู่ที่นี่นะคะมันมีอยู่แล้วนั่นหมายความว่ามันต้องมากกว่า15 ปีแน่นอนเพื่อนๆเห็นไหมคะสายไฟบ้านเมืองเรามันจะเป็นอะไรยุ่มยำยุ่มยำเต็มไปหมดเลยดูแล้วเลอะเทอะนะคะ ดูแล้วเลอะเทอะแล้วความปลอดภัยนี่ก็ไม่ค่อยจะมีเลยเพื่อนๆเห็นไหมคะเดี๋ยวจะให้ดูไม่รู้เหมือนกันนะมันเป็นความรู้สึกนะ ที่ เนี่ยเพื่อนๆเห็นไหม กล่องไฟก็อยู่เนี่ย เนี่ยค่ะอันนี้ของเรานะคะอันนี้ของเพื่อนบ้าน เนี่ยค่ะของเพื่อนบ้านร้านปิ้งย่างเนี่ยค่ะ แล้วเพื่อนๆดูนะ เนี่ยค่ะ เพื่อนดูให้ดีๆนะเห็นไหมคะ โอ้โหน่ากลัวมาก อันตรายเนาะ ถ้ามันมีปัญหาขึ้นมา กิ่งไม้แห้งเนี่ยแหละค่ะจะเป็นเชื้อไฟอย่างดีเลย เห็นไหมคะ เมื่อไหร่ประเทศไทยเราจะพัฒนานะเอาสายไฟลงใต้ดินเลย นี่ งบประมาณมันจะเท่าไหร่เชียว กู้จังเลยเอามาทำอะไรไม่รู้ แต่ทีประโยชน์แบบนี้ไม่มาทำกันแม่ ไม่ได้เลือกเข้ามาเลย เอาสักนิดนึงดูดูเห็นไหม เพื่อนดูดู นี่แหละค่ะ คลิปนี้เล็กๆน้อยๆนะคะจาก Maree Wan channel ค่ะไม่ได้ลงคลิปมานานแล้ว นะ ใส่ช่อง Maree Wan channel สักหน่อยเพื่อนๆมาดูแล้วกันนะอันนี้เรียวๆเลยค่ะไม่ต้องมีเอฟเฟกต์ไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นนี่คือของแท้ค่ะของจริงค่ะ